ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่ สิบสี่ มิถุนาซึ่งผ่านวันครูมาแล้ว
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็จะพามาชมนะคะ เกี่ยวกับว่าความรู้สึกของฝ่ายโสดนะคะ ว่าเป็นยังไง
ครับผม พี่ครับ พี่ครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับว่ารู้สึกไงครับกับวันครูที่ผ่านมาเมื่อวาน
เหนื่อยครับ เหนื่อย แต่ก็ดีใจครับเห็นครูมีความสุขขอให้ครูทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับครู
แล้วแล้วแล้วพ่อแล้วแล้วเมื่อวานที่เจอพ่อเป็นไงบ้างครับรู้สึก
ดีใจเมื่อวันนี้ที่รอคอยสุดๆฮะแล้วมันเป็นงั้นน่ะ วันนี้ที่รอคอยสุดๆไปเลยครับตื่นตันมากมีทุกคนหน้าเหมือน ไม่ไม่ไม่บอกไม่บอก
ครับผม เสียเวลาเยอะแล้วไปชมคลิปกันดีกว่า
และเราก็จะพามาชมบรรยากาศของการแข่งขันทำพานในวันนี้นะคะ ตามมาเลยค่ะ อันนี้เป็นห้องน้องรหัสของพี่มาจีนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อป้อนข้าวค่ะ
อยากจะทราบว่าคอนเซปต์ในการทำพานในครั้งนี้คืออะไรเหรอคะ
เขาเรียกว่าเป็นกล่องสุ่มแบบ secret นะคะพี่พี่ๆพวกหนูตั้งใจทำมากเพราะว่าคิดว่าแบบเอ้ยมันต้องสวยแน่
แล้วมีครูในดวงใจกันไหมจ๊ะ
ๆครูในดวงใจเหรอ งั้นให้ครูภาษาแล้วกันค่ะ เพราะว่าสอนมาสามสองปีแล้ว แล้วก็สอนปีหน้าด้วย สวัสดี สวัสดี สวัสดี
โอ้โห อันนี้คือแปลกตามากเลยค่ะทุกคน อันนี้เป็นธีมอะไรคะเนี่ย
เป็นธีมแนวอีสานค่ะ
สวยมากเลยค่ะ แล้วอยากจะถามว่าวันครูเนี่ยมีครูในดวงใจไหมคะ
มีค่ะ ครูตูนค่ะ ครูสุทธิกูล
เพราะว่าอะไรครูเขาใจดีหรือว่า
เพราะว่าครูใจดีแล้วก็ครูเป็นครูที่ปรึกษาที่ให้คำแนะนำได้ดีมากค่ะ
ค่ะมาถึงห้องนี้แล้วนะคะ แอบเห็นต้นกล้วยมันเตะตาจริงๆเลยทำให้อยากรู้เลยค่ะว่ามีคอนเซปต์อะไรบ้าง ขอโทษนะคะ พานเป็นคอนเซปต์อะไรเหรอคะ
ขันหมากค่ะ เป็นการแห่ขันหมากค่ะ
ต่อมาคำถามต่อมาอยากรู้ว่าน้องๆเนี่ยมีครูในดวงใจบ้างไหมคะ
ครูในดวงใจเยอะมากเลยค่ะ เพราะครูในนี้น่ารักทุกคนเลย
อ่าขอสักชื่อหนึ่งได้ไหมคะ
ซื้อกุ๊กกับครูตองค่ะ
ซื้อกุ๊กกับครูตองเราซื้อกุ๊กกับครูตองค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้จริงหรือเค้ก จริงหรือเค้กคะ
เค้ก สวัสดีค่ะครูไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับครูไม้
ครูไม้สอนมอะไรบ้างคะ
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง
มีอะไรอยากจะบอกนักเรียนนะไหมคะเนื่องในวันครูค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าความรักก็เหมือนครูตีเจ็บกี่ทีก็ไม่จำนั่นเองนะครับ
ความรักก็เหมือนครูตี เจ็บกี่ทีก็ไม่จำนะคะจำไว้นะคะน้อง
ก็ขอให้ทุกคนโชคดีและสมหวังในความรักรักครูไม้น้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะครับ
ๆ ขอบคุณค่ะ
อบอุ่นมากเลยค่ะทุกคน <laughs> ค่ะก็ทำเป็นธีมอะไรกันคะเด็กๆ
สร้างสรรค์ค่ะ
สร้างสรรค์ค่ะอ่าสร้างสรรค์แล้วมีครูในดวงใจกันหรือเปล่า
มีค่ะ
อ้าว
เฟิร์สค่ะเฟิร์สค่ะอยู่นู่น
เฟิร์สนะคะ
เฟิร์สคอยให้กำลังใจอยู่ค่ะ
อ่าอันนี้ก็คือเหตุผลที่เป็นครูในดวงใจนะคะก็คือ
ใจดีค่ะ ใจดีมากค่ะ น่ารักมากค่ะ สวยมากค่ะครู friendly ค่ะ
ดูพานของน้องๆค่ะทุกคนคือแบบ ฉ่ำมาก สวัสดีค่ะครูฝนรู้สึกไงกับวันครูคะ
รู้สึกว่าเหนื่อยมากเลยค่ะ เพราะว่าต้องฝึกน้องๆให้ทำงานเป็นขั้นตอนเออไม่ไม่ได้เหนื่อยที่ทำพานไหว้ตัวเองนะคะ ต้องเรื่อง train น้องแล้วก็ดูแลน้องใช่ไหมเพราะว่าครูอยู่มหนึ่งไงปีนี้อืม ก็รู้สึกเหนื่อยนิดนึงแต่ว่าเห็นผลงานน้องแล้วก็อิ่มใจอิ่มอกอิ่มใจเออ
แล้วพานวันนี้เป็นไงคะแอบมาดู
พานวันนี้นะคะแล้วก็มี inspiration กับการเก็บของรีไซเคิลเนื่องจากว่าที่ห้องเนี่ยมีการแยกขยะอยู่แล้ว ก็เลยใช้ขยะที่แยกอะค่ะมาทำพานไหว้ครูวันนี้ ไม่ได้รังเกียจนะคะเพราะว่ามันเป็นของ reuse เดี๋ยวดูดูการเผาโรงเรียนของน้องกัน นะคะชมผลงานของ
เป็นไงคะทุกคนน่าสนใจมากเลยค่ะกับคอนเซปต์การเผาโรงเรียนนะคะ
สวัสดีค่ะครูชื่ออะไรคะ
ชื่อสนธิพัฒน์ครับ
ครูสนสอนห้องอะไรบ้างคะ
สอนม สี่ ครับผมก็หลายห้องเหมือนกันครับ
สอนมสี่หลายห้องเลยครูสนมีอะไรอยากจะบอกเด็กๆไหมคะเนื่องในวันครูค่ะ
ก็ขอให้ตั้งใจเรียนนะครับผมก็เป็นเด็กเรียนเอ่อเป็นเด็กที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะครับ
ค่ะเป็นเด็กที่น่ารักตลอดไปนะคะขอบคุณค่ะ เจออีกห้องแล้วนะคะที่น่าสนใจอยากถามน้องๆว่าคอนเซปต์พานคืออะไรคะ
รักโลกรักโลกค่ะ
คอนเซปต์พานคือรักโลกนะคะน้องๆมีครูในดวงใจบ้างไหมคะ
ครูบอยค่ะกับครูปัดค่ะ
ครูบอยกับครูปัดเป็นครูที่ปรึกษาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อน่ารักมากเลยค่ะน้องๆอยู่ห้องอะไรคะ
ห้องแปดค่ะ
ห้องแปดม
สอง
มสองทับแปดค่ะห้องครูบอยกับครูปัดนะคะน่ารักมากเลยขอบคุณค่ะค่ะเจออีกห้องหนึ่งแล้วนะคะสวยมากแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยสวัสดีค่ะคอนเซปต์ในการทำพานคืออะไรคะ
ประเทศญี่ปุ่นประเทศญี่ปุ่นใช่
อ๋อคอนเซปต์ในการทำพานก็คือประเทศญี่ปุ่นนะคะเพราะว่าน้องๆอยู่ห้องญี่ปุ่นเนาะอยู่ห้องมห้าทับสิบนะคะห้องญี่ปุ่นอยากถามน้องๆอีกว่าน้องๆมีครูในดวงใจไหมคะใครคะใครคะ
Teacher ชอนค่ะ เจนาอีฟค่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือรายชื่อคุณครูในดวงใจน้องนะคะน่ารักมากเลยแล้วอันนี้เป็นเป็นคอนเซปต์อะไรคะ
เสา
ไม้ไผ่ธนาบตะค่ะ
อ๋อเป็นเทศกาลธนาบตะอ๋อ สวยมากเลยทุกคน
คุณครูคนสวยสวยเหมือนหนูเลยค่ะ <laughs> คุณคุณ
ใครสวยกว่าคะ
ก็ให้ทุกคนบอกนะคะ คุณครูคะรู้สึกยังไงกับเอ่อวันไหว้ครูบ้างคะ
ก็คือรู้สึกว่าเด็กๆให้ความร่วมมือดีกับการไหว้ครูทุก ๆ ปีเลยค่ะ เพราะว่าเด็กตั้งใจทำพานมากเพื่อที่ว่าเขาอยากได้ผลงานเนาะประจำห้องแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็สวยงามรู้ว่าเด็กๆให้ความร่วมมือดี แล้วก็เมื่อกี้แอบอ่านข้อความตรงนู้นมาเด็ก ๆ น่ารักมาก ซึ้งซึ้งนิดนึง
ก็เป็นมุมซึ้งๆของเด็กๆนะคะ ขอบคุณขอบคุณครูอันค่ะ
เห็นของน้องๆอีกกลุ่มหนึ่งแล้วค่ะ รู้สึกว่าจะเป็นมอต้นเนาะเดี๋ยวมาสัมภาษณ์กันว่าธีมในการทำพานของน้องๆเนี่ยมีธีมอะไรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ คอนเซปต์ในการทำพานคืออะไรคะ คอนเซปต์ในการทำพานก็คือบิงซูนะคะ อยากถามว่ามีครูในดวงใจบ้างไหมคะ ขอสักหนึ่งชื่อ
ครูแก้ว ครูปัญญวัฒน์ค่ะ
ครูสุภัตตาค่ะ อ๋อ น้องมาจากห้องอะไรคะ
หนึ่งทับสิบค่ะ
ห้องหนึ่งทับสิบนะคะ น้องมหนึ่ง ขอบคุณค่ะ เห็นอีกอันนึงแล้วนะคะ ที่ดูเหมือนจะเป็นบิงซู แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นบิงซูอะไร เดี๋ยวไปถามน้องๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คอนเซปต์ในการทำพานคืออะไรคะ
เข้าร่วมแต่ไม่เน้นเข้ารอบค่ะ
เน้นเข้าร่วมแต่ไม่เน้นเข้ารอบใช่ไหมคะ อันนี้เป็นบิงซูอะไรคะ บิงซูช็อกโกแลตนะคะ อันนี้ทำมาจากอะไรคะช็อกโกแลต อ๋อ มันคือดินเบานะคะ ทุกคน แล้วก็มาทำเป็นเหมือนซอสช็อกโกแลตค่ะ create มากเลยค่ะ สร้างสรรค์มาก มีครูในดวงใจไหมคะ ครูสุภัตตาหรือว่าครูแก้วใช่ไหมคะ โอ้ แสดงว่าน้องๆเนี่ยอยู่ห้องเดียวกันกับกลุ่มนั้นใช่ไหมคะ ห้องหนึ่งทับสี่ค่ะทุกคน เก่งมาก สร้างสรรค์มากเลยค่ะ
เมื่อตะกี้ไปสัมภาษณ์มาค่ะ มีเด็กๆอ่ะ ยกให้ครูเป็นครูในดวงใจด้วยค่ะ รู้สึกไงบ้างคะ
ก็รู้สึกภูมิใจครับก็ก็อยากให้เด็กๆได้รู้สึกว่าเออเราเรายังมีคุณค่ากับเขาเออนะครับก็ก็ก็ดีใจดีใจครับ ครับผม
มาถึงอีกห้องหนึ่งแล้วนะคะ ห้องนี้เป็นห้องหกทับเจ็ดค่ะ มีคำถามค่ะเอ่อคอนเซปต์ในการทำพานคืออะไรเหรอคะ
พาสเทลบาร์บี้ค่ะ
อืม คอนเซปต์นี้นะคะก็คือพาสเทลบาร์บี้นั่นเองค่ะ มีคำถามอีกคำถามหนึ่งก็คือมีครูในดวงใจบ้างไหมคะ
มีค่ะ คุณครูวุฒิชัยค่ะอยากดัง อยากดังเหมือนเขาอยากเป็นดารา
ครูที่ใช้ผลไม้นะคะ ครูก๊อตนะคะ เพื่อนบอกว่าอยากดังอยากเป็นดาราค่ะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ลืมหน้าพวกเรายังเนาะ
ดังแล้วเรียกหันหน่อย
ดังแล้วเรียกหันหน่อย
ขอบคุณค่ะแค่นี้แหละค่ะ
ครูก๊อตนะคะ ฟังไว้ค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับสภานักเรียนนะคะ เดี๋ยวจะมาถามความรู้สึกของวันนี้นะคะ ก็คือเป็นวันซ้อมใหญ่ว่ารู้สึกไงบ้าง งานเรียบร้อยดีไหมนะคะ มาเริ่มที่พี่คนแรกนะคะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่า เพราะว่ามันกด ค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เป็นเกียรติมากอ้าว <laughs> รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
ก็ชิลค่ะทำบ่อยแล้ว
เป็นได้แป๊บเดียวนะคะ คนสุดท้ายนะคะ ไม่ต้องสัมภาษณ์แล้วค่ะ สวยเกิน เดี๋ยวพิธีกรไม่เด่นนะคะ เราเล่นค่ะ ค่ะ รู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกดีมากค่ะ แบบว่าสนุกค่ะ สนุกมากเลย ใช่ค่ะ ดูจากน้ำเสียงก็น่าจะรู้ว่าสนุกที่สุด
สนุกมากเลยค่ะอันนี้เป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่าสนุกสุดๆเลย ก็คือเป็นการ เออ ตอนนี้เราก็อยู่กับคนที่สวยเท่าๆกับเราแล้วนะคะ ก็คือน้ำอิงกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้รู้สึกไงบ้างคะงานแบบว่าเรียบร้อยดีไหมเป็น
ค่อนข้างเรียบร้อยค่ะ สนุกดีค่ะ
นะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วน้ำอิงมีครูที่ชื่นชอบไหม
ครูที่ชื่นชอบเหรอ อืมครูบุ๋มละกันครูยศวรรณนวลละอเพราะว่าที่ปรึกษาที่น่ารักค่ะครูส้มครูส้มครูมิ่งขวัญ ชอบครูทุกคนชอบครูทุกคน
มีคนบอกว่าอยากดังเหมือนครูก๊อตด้วยนะ หกเจ็ด
ไม่ชอบถ่ายรูปครับผม
โอ้ย
ไม่ค่อยชอบถ่ายรูปเท่าไหร่
สวัสดีค่ะ ครูชื่ออะไรคะ
ชื่อครูวุฒิชัยผลไม้ครับผม
อ๋อสอนมอะไรบ้างคะ
อ่าเทอมนี้สอนมหนึ่งกับมสองครับผม วิชาพระพุทธและก็สังคมศึกษาครับผม
อืมคุณครูมีอะไรอยากจะบอกนักเรียนในโรงเรียนบ้างไหมคะ เนื่องในวันครูค่ะ
ก็รักทุกคนนะครับผม รักทุกคนนะครับผม รักทุกคนนะครับผม
君の虜になってしまえばきっと
ก็อยากให้ทุกคนตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของสังคม เป็นเด็กดีของพ่อแม่แล้วก็ศึกษาหาความรู้มีความขยันหมั่นเพียรแล้วก็เป็นพลเมืองที่ดีมีคุณภาพของประเทศชาติต่อไปนะครับผม หวานเจี๊ยบ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นใครในงานนี้คะ
เป็นคนถือพานค่ะ
อ๋อ ถือพานของห้องอะไรคะ
ถือพานของสภาค่ะ
เป็นสภานะคะ ทุกคน มีความรู้สึกอะไรอยากจะบอกคุณครูไหมคะ เนื่องในวันครู
อยากให้ครูให้เกียรติง่ายๆค่ะ
อยากให้ครูให้เกียรติง่ายๆ โดยเฉพาะครูอะไรคะ
ครูไอซ์ค่ะ
ครูไอซ์นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เราเจอครูอีกคนนึงแล้วนะคะ ชื่ออะไรคะ
ครูโสรัตน์หนุ่มใต้ใจเด็ดรักเธอแม็ดใจครับ
ค่ะครูโสรัตน์มีอะไรอยากจะบอกนักเรียนไหมคะ เนื่องในวันครูค่ะ
ก็ ขอให้เป็นเด็กดีเป็นเด็กน่ารัก และก็ตั้งใจเรียนหนังสือเพื่ออนาคตที่ดีของชาติครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
เจอครูอีกคนนึงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ครูชื่ออะไรคะ
ครูชื่อครูบอยนะครับ อยู่คอมพิวเตอร์ครับ
ครูบอยสอนมอะไรบ้างคะ
สอนมหนึ่งมสองแล้วก็มสามมสี่ครับ
ค่ะ วันนี้เนี่ยอยากจะถามครูบอยว่ามีอะไรอยากบอกเด็กๆไหมคะ เนื่องในวันครูอาจจะเป็นเด็กทั้งโรงเรียนหรือว่าเด็กที่สอนก็ได้ค่ะ
อยากบอกเด็กๆว่าให้เด็กๆรักครูเหมือนที่ครูรักเด็กๆนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านรองนาทิตา เนื่องในโอกาสที่เป็นวันครู ก็เลยอยากจะถามท่านรองว่า ท่านรองเนี่ยมีอะไรอยากบอกเด็กๆในโรงเรียนคณะราษฎร์บำรุงปทุมธานีไหมคะ
ในฐานะที่เป็นวันครูเนาะครูก็เป็นครูคนหนึ่งนะคะ อยากจะบอกนักเรียนโรงเรียนคณะราษฎรบำรุงปทุมธานีว่าการเป็นลูกคณะราษฎรนะคะ คุณสมบัติลูกคณะราษฎรมีอยู่แล้วเนาะที่เราต้องกัน สิบสอง ข้อก็อยากให้ทุกคนนะคะ รักคณะราษฎรแล้วก็เป็นลูกคณะราษฎรที่ดีตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ ประเพณีไทยที่มีมาตั้งนานก็คือวันไหว้ครูนั่นเอง ซึ่งตอนเนี้ยครูเนี่ยอยู่ในห้องรับรองครับ เดี๋ยวเราลองไปสัมภาษณ์ครูสักคนดีกว่าครับว่ารู้สึกยังไงบ้างกับวันไหว้ครูและมีอะไรที่จะบอกน้องๆบ้างหรือเปล่าครับ
ไปกันครับ ครับรู้สึกไงกับวันนี้บ้างครับ
ครับผมวันนี้เป็นกิจกรรมวันไหว้ครูของนักเรียนคณะราษฎรบำรุงปทุมธานีนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่ลูกๆนักเรียนได้แสดงออกที่เป็นเรื่องของการตอบแทนบุญคุณของคุณครูนะครับก็ขอขอบใจลูกๆนักเรียนทุกคนนะครับที่ร่วมจัดกิจกรรมในวันนี้ซึ่งจะเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับให้กับน้องๆและก็ขออวยพรให้ลูกทุกคนนะครับประสบความสำเร็จในการเรียนนะฮะแล้วก็ประสบความสำเร็จทุกอย่างที่หวังไว้รวมถึงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับตลอดไปนะครับขอบใจลูกๆทุกคนนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อวันนี้นะคะรู้สึกว่ารู้สึกปลาบปลื้มใจนะคะที่นักเรียนได้ได้แสดงถึงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณเพราะว่าครูก็เปรียบเสมือนบุคคลที่สามเป็นพระคุณที่สามของเรานะคะรองจากคุณพ่อคุณแม่เพราะฉะนั้นการที่นักเรียนได้แสดงออกวันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะความกตัญญูเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งเติมเต็มที่ทำให้ชีวิตก้าวหน้าแต่มันควรจะอยู่ในในสันดานหรือในความคิดความระลึกถึงของเด็กไทยทุกคนเพราะความกตัญญูจะทำให้เราเป็นผู้ที่เจริญนะคะ
อะไรอยากจะบอกนักเรียนที่ดูอยู่ไหมครับ
อ๋อ ก็อยากบอกนักเรียนว่าอยู่ที่คณะราษฎรนี้โรงเรียนคณะราษฎรบำรุงธานีนี้เป็นผู้ที่ทำให้เราได้เจริญเติบโตเป็นบุคคลที่ดีเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นอะไรที่จะทำให้กับโรงเรียนคณะราษฎรได้เช่นการปฏิบัติตัวตามระเบียบวินัยก็ควรจะทำเพราะจะทำให้โรงเรียนของเรานั้นเจริญยิ่งขึ้นต้องขอขอบคุณนักเรียนหลายๆคนที่ทำให้โรงเรียนนี้เจริญยิ่งขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
โอเคครับตอนนี้เราได้ครูสุดสวยที่สุดในคณะราษฎรเนี่ยมาอยู่กับเราแล้วครับอ่าขออนุญาตให้คุณครูแนะนำตัวหน่อยนะครับ
ครูชื่อครูบุญมีอุดมประมวล กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ
ขอถามความรู้สึกเกี่ยวกับวันครูวันนี้หน่อยครับว่ารู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจและภูมิใจนะคะ ที่มีพิธีวันไหว้ครู ก็จะมีนักเรียนตัวแทนนักเรียน และก็นักเรียนทุกระดับชั้นเลย ได้ทำพานอันสวยงาม น้อมนำมาเคารพครู ซึ่งให้ทั้งความรู้คู่จริยธรรม ครูก็ขอขอบใจนักเรียนทุกคนเลยนะคะ ที่ยังระลึกถึงวันครูวันไหว้ครูนะคะ มีดอกไม้สวยๆมาน้อมเคารพนะเพื่อแทนคุณครูที่ให้ทั้งความรู้คำแนะนำที่ดี เป็นแนวทางในการศึกษานะและในการดำเนินชีวิตค่ะ
แล้วมีอะไรอยากจะฝากบอกนักเรียนทุกคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ไหมครับ
ครูก็มีสิ่งที่อยากจะบอกกับนักเรียนทุกคนว่าสิ่งที่นักเรียนตั้งใจทำในสิ่งที่ดีมีประโยชน์ก็ขอให้เป็นสิริมงคลแก่ตัวนักเรียนทุกคนนะคะ ให้นักเรียนมีความสุขความเจริญนะคะ เรียนเก่งๆ มีอนาคตที่สดใส มีความสุขทั้งในการเรียนและการใช้ชีวิตในครอบครัวนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับอ่าขออนุญาตให้ครูแนะนำตัวครับว่าชื่ออะไรสอนวิชาอะไรครับ
อืม อ่า ครับ ครูชื่อธันวิสิทธิ์จันทุสิกจร ดูแลนักเรียนชั้นมต้นและมปลายสอนวอลเลย์บอล และก็สอนมหกด้วยครับ
ผมอยากทราบว่ารู้สึกยังไงครับกับวันครูวันนี้ครับว่ามีความประทับใจหรืออะไรบ้างครับ
สำหรับวันครูทุกๆปีเนี่ยความรู้สึกที่บ่งบอกมันก็คือ เมื่อได้ยินเสียงของนักเรียนเปล่งวาจา ปาเจลาครูจะมีความรู้สึกว่าครูจะขนลุกทุกปี แล้วครูก็จะมีความสุข เมื่อเด็กเขาตั้งใจมาไหว้ครู ครูก็มีความรักให้ ครูจะเก็บความทรงจำเอาไว้อย่างนี้ตลอดไป
แล้วผมอยากถามอีกคำถามนะครับว่าอยากบอกอะไรกับนักเรียนหรือว่าใครที่ดูอยู่บ้างไหมครับ
เด็กๆลูกๆทุกๆคนครูมั่นใจเด็กคณะราษฎร เป็นเด็กดียิ้มง่ายไหว้เก่ง ขอให้ลูกครูประสบความสำเร็จและตั้งใจตั้งใจมีความอดทนและจะประสบความสำเร็จตามคุณสมบัติของลูกคณะราษฎรนะครับ
ครับผมขอบคุณครูทันมากครับสวัสดีครับขออนุญาตให้ครูแนะนำตัวก่อนเลยครับว่าชื่ออะไรกับสอนวิชาอะไรบ้างครับ
คุณณัฐพรจันดุสิขจร สอนวิชาพละศึกษาและสุขศึกษานะคะวันนี้ทุกครั้งที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมวันไหว้ครูจะมีความสุขทุกครั้งนะคะ แต่ความสุขที่แท้จริงของครู ครูจะมีความสุขเมื่อนักเรียนเป็นเด็กดีนะคะ และก็เป็นคนดีของสังคมค่ะ
แล้วก็มีอะไรอยากบอกกับนักเรียนหรือว่าใครที่ดูอยู่ทางนี้บ้างไหมครับ
ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็เป็นคนดีของสังคมนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีคุณครูนะครับอ่ารบกวนครูแนะนำชื่อกับวิชาที่สอนหน่อยครับ
ค่ะคุณครูนพพรก่ออ้อมนะคะ สอนวิชาสังคมศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าค่ะ
อยากถามว่ารู้สึกไงกับวันครูวันนี้บ้างครับ
ก็ดีใจนะคะที่มีกิจกรรมในวันไหว้ครู ตั้งแต่เช้ามาก็มีลูกศิษย์ทั้งลูกศิษย์ที่จบการศึกษาไปแล้ว รวมถึงลูกศิษย์ปัจจุบันที่ที่เราสอนในระดับอื่นๆ ก็กลับมาหาคุณครูได้แสดงความรักและความรู้สึกดีๆต่อกันค่ะ
มีคำถามนะครับคืออยากฝากอะไรกับนักเรียนหรือว่าใครที่ดูอยู่ทางนี้บ้างไหมครับ
ไม่มีศิษย์ที่ไหนไม่มีครูต่อให้อาชีพใดๆในโลกใบนี้ก็ตามทุกคนต้องเริ่มจาก ครูผู้สอนสั่งก็ให้ลูกศิษย์ทุกคนมีความสุขมีความเจริญเติบโตในหน้าที่การงานและเป็นคนดีของสังคมค่ะ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีคุณครูนะครับอ่าขออนุญาตให้ครูแนะนำชื่อกับวิชาที่สอนหน่อย
สวัสดีค่ะ ชื่อครูชุตินันท์สมบูรณ์นะคะ ชื่อเล่นครูใส่ขิมค่ะ สอนวิชาภาษาอังกฤษค่ะ
มีคำถามนะครับก็คือรู้สึกยังไงกับวันนี้บ้างครับ
เอ่อค่อนข้างตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าเป็นวันครูปีแรกด้วย เพราะว่าเพิ่งมาบรรจุ แต่ก็เมื่อเช้าได้พวงมาลัยจากเด็กๆม ห้าทับสิบสาม ที่เป็นที่ประจำชั้นเนี่ยค่ะ ก็รู้สึกว่าเด็กๆค่อนข้างน่ารัก แล้วก็เป็นมิตรมากเลยค่ะ แล้วก็คิดว่าในฐานะที่ตัวเองได้เป็นครูที่ปรึกษาแล้วก็จะพยายามทำหน้าที่คุณครูที่ปรึกษาให้ดี แล้วก็คุณครูที่สอนเด็กนักเรียนทั่วไปด้วยค่ะ
ครับผมมีอีกหนึ่งคำถามครับคืออยากบอกอะไรกับนักเรียนหรือว่าใครที่ดูอยู่ผ่านทางช่องทางนี้บ้างไหมครับ
สำหรับครูเองก็มือใหม่มากๆ ถ้าอยากจะฝากก็ขอฝากเนื้อฝากตัว แล้วก็หากมีปัญหาอะไรก็สามารถปรึกษาคุณครูโดยตรงได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษาหรือว่าไม่ได้เป็นที่ปรึกษาก็ปรึกษาได้ค่ะ ยินดี
ปรึกษาเรื่องเงินได้ไหมครับ
เอ๊ะเบรกไว้ก่อนดีกว่า
<laughs> ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีวันครูครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตให้ครูแนะนำตัวกับบอกวิชาที่สอนก่อนครับ
อ่าสวัสดีครับครูชื่อครูกันนภัทรตะกุลำนะครับ สอนวิชาคณิตศาสตร์ครับ
อยากถามว่ารู้สึกไงครับกับวันครูวันนี้บ้าง
ก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่มีเป็นครูนี้เพราะว่าทุกคนทุกอาชีพก็ล้วนเกิดมาจากอาชีพครูเท่านั้นครับผม
ครับผมแล้วมีอะไรจะฝากบอกกับนักเรียนหรือว่าใครที่กำลังดูอยู่ไหมครับ
อ่าก็ฝากบอกว่าให้พวกเราทุกคนนะครับทำตามหน้าที่ของพวกเราให้ดีที่สุดครับผม
โอเคครับผมขอบคุณครับสำหรับตอนนี้เราอยู่กับรุ่นพี่ที่จบไปประมาณห้าปีที่แล้ว ซึ่งเขากลับมาในวันครูอีกครั้งสองปี สามปีสองบวกสามเป็นห้าพอดี รู้สึกไงกับ ครับ
กับกับอะไรครับ
กับวันครูนี้ที่แบบกลับมาเจอครูที่เขายังสอนอยู่อย่างนี้
แล้วรู้สึกโรงเรียนเราเปลี่ยนไปเยอะพัฒนาไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยบรรยากาศก็แบบ อืม ผมขอโทษครับ ผมไม่รู้
สวัสดีครับเดี๋ยวขอให้น้องแนะนำตัวกับบอกฉันหน่อยว่า
นางสาวสุพรรณิกาสุวรรณศรีนะคะ ชื่อเล่นชื่อมุกค่ะ อยู่ชั้นม สี่ทับหกนะคะ
โอเคแล้ววันนี้มีความรู้สึกไงเกี่ยวกับวันครูนี้บ้างเช่นแบบความประทับใจหรือมีอะไรที่อยากจะบอกอะ
รู้สึกดีมากค่ะที่ได้จัดกิจกรรมแบบนี้นะคะ แล้วก็มีความสุขมาก
แล้วมีครูในดวงใจไหมครับ
มีค่ะ ครูเอ๋ค่ะ ใช่ ใจดีมาก ใจดีมากๆ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์ประธานคณะราษฎรกันครับผมนี่พี่คิมครับผม
สวัสดีค่ะ
นี่ ครับผมพี่พี่คิมมีความรู้สึกไงกับงานวันครูในวันนี้บ้างครับ
ก็จัดเต็มที่ค่ะ หวังว่าคุณครูทุกคนจะชื่นชอบ แล้วก็งานของเราจัดให้กับนักเรียนทุกคนร่วมกัน หวังว่านักเรียนจะชอบเหมือนกันค่ะ
ครับผมครับผมขอบคุณมากครับครับผมสวัสดีครับผมคุณครูครับผมอยากอยากทราบว่างานวันนี้คุณครูรู้สึกยังไงบ้างครับผม
ค่ะก็รู้สึกภูมิใจในตัวนักเรียนมากเลยนะคะ แล้วก็ รู้สึกแบบว่าซาบซึ้งใจในความรักแล้วก็ความกตัญญูที่นักเรียนมีต่อคุณครูทุกคนค่ะ
แล้วก็เห็นน้องๆที่ทำพานมาในวันนี้ครับสวยงามมากๆเลยครับผมผมอยากรู้ว่าของห้องคุณครูนี่คุณครูมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ห้องของคุณครูนะคะเป็นห้องม สามทับสิบสามนะคะใจความสำคัญก็คือนักเรียนอยากแสดงถึงความรักต่อครูโดยการเอาครูไว้ตรงกลางพานค่ะเพื่อว่าคุณครูเนี่ยเป็นศูนย์รวมแล้วก็เป็นใจกลางความรู้สึกของนักเรียนทุกคนที่อยู่ในห้องค่ะ
ครับผมก็ครับผมขอบคุณคุณครูมากครับผมสำหรับคำสัมภาษณ์ครับขอบคุณมากครับ
สำหรับมาสัมภาษณ์กับครูอีกคนนึงที่เพิ่งกินอเมซอนเสร็จเมื่อกี้ อ๋อยังไม่ได้กินด้วยยังไม่ได้กินด้วยขอทราบชื่อกับวิชาที่สอนนะครับ
ครูชื่อครูอาริสาชัยสานะคะ สอนวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ
ครับผมรู้สึกยังไงบ้างครับกับวันครูวันนี้ครับมีความประทับใจหรือว่าอะไรที่อยากบอกกับนักเรียนทุกคนบ้างไหมครับ
ก็รู้สึกถึงบรรยากาศที่อบอุ่นค่ะ นักเรียนน่ารักกันมากๆเลยนะคะ ส่วนพานก็สวยนะคะ น่ารักสร้างสรรค์ดีค่ะ
แล้วมีอะไรอยากบอกนักเรียนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ไหมครับเช่นแบบเรื่องการเรียนเรื่องอนาคตอะไรพวกนี้ครับ
ก็ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนให้มากๆนะคะ มีอะไรก็อย่าดื้อกับคุณครูนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมท่านต่อไปนะครับคุณครูประกิตนะครับผมครูที่ให้ความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์กับเรานะครับผมไปกันเลยฮะ ว้าวครูประกิตครับ ขอสัมภาษณ์นะครับ ครับผมคุณครูประกิตรู้สึกยังไงกับงานในวันนี้บ้างครับผมงานวันครูครับผม
มากเลยครับแต่ตอนนี้หิวข้าว
ตอนนี้หิวข้าวใช่ไหมครับครูประกิตรู้สึกยังไงกับพานที่นักเรียนทำให้คุณครูครับผม
ดีครับสวยแล้วก็มีความตั้งใจ
ครูอยากมีอะไรอยากจะอวยพรนักเรียนทุกๆคนไหมครับ
ก็ขอให้ให้โชคดีแล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตต่อๆไป
โอเคครับผมขอบคุณคุณครูมากครับผมขอบคุณมากครับ โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปสัมภาษณ์วงโยอีกสักคนหนึ่งนะครับ ใครดีใครดี
ไม่รู้ไม่รู้สักคนเนี่ย
ไปเดี๋ยวเราวิ่งไปหาเป้าหมายเลยไปไปไป เจอแล้วครับเป้าหมายเจอแล้วเจอแล้ว
รู้สึกยังไงกับวันครูวันนี้บ้างครับ
สนุกมากค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
สนุกมากแต่ว่าพูดได้ปะเนี่ย ไม่พูดอะสนุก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 มากค่ะจบแล้วแค่นี้แหละ
ขอบคุณครับ จากไหนครับ ขอสัมภาษณ์นะครับเกี่ยวกับวันครูนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกเหนื่อยครับ
นะครับมันมันเหนื่อยนะครับ
เหมือนเด็กโสดนะครับเหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหมครับ
ไม่ตอบดีกว่า
อ๋อรู้สึกดีครับดีใจที่เด็ก ร่วมมือกันดีครับผม ครับผม
ครับได้ได้รับพานยังครับ
ไม่ได้รับครับอ๋อของม หกครับยังไม่เขาไม่เริ่มโอเคครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
รู้สึกไงกับงานวันนี้บ้างครับ
ผมเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คุณครูกันดีกว่าครับ หลังจากที่จบงานจบพิธีอะไรแล้ว ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ แบบเดี๋ยว คือเราสัมภาษณ์เดี่ยวๆไปแล้วเรามาเป็นสัมภาษณ์แบบกลุ่มเลยดีกว่าเป็นกลุ่มใหญ่ๆ สัมภาษณ์ทุกคนพูดพร้อมกันว่ารู้สึกยังไงกับวันนี้
รู้สึกสนุกมาก
ดีดีดี
แล้วก็ซึ้ง
แล้วแล้วมีครูในดวงใจไหม
มี ว้าว
ว้าว
กันยากระจับเงิน
คนกันยาซาชิวะ ครับอันนี้คือการลองถ่ายเฉยไม่มีการอัดอะไรทั้งนั้น เรามาลองสัมภาษณ์นักเรียนกันบ้างดีกว่าว่ารู้สึกยังไงกับวันครูครับ สวัสดีครับ ขอสัมภาษณ์ขอสัมภาษณ์หน่อย รู้สึกยังไงกับวันครูบ้าง
ไม่รู้สึกอะไร
มีมีครูในดวงใจไหมครับ
มีครูภาษา
มีไส้ ยาวมีไก่ไก่แฮมการกุศลนะครับผม ไม่ก็บอกแล้วมีอยู่แล้วสวยด้วย ครับ อะไร จะร้องไห้แล้วผม อ่ะถือยืนนั่นถือไว้มือสั่นดิครู มันร้องไห้นะมันร้องไห้ร้องไห้อ่ะจะร้องไห้
พรครูเบียร์
เขาจะ